เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับวันนี้มีฟุตบอลมาฝาก2คู่ครับเราจะมากันแบบเร็วๆเราก็ไวๆเลยฮะต้องบอกได้เลยว่าสำหรับวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่เยอะอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นในด้านของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลาลิกาสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันรวมไปถึงในด้านของตลาดกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับและยังอีกเยอะแยะมากมายครับสำหรับวันนี้ครับหยิบยกมาก็คือในด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับสำหรับในด้านของเอซีมิลานต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนในทางด้านของเวโรนาครับต้องบอกว่าผลงานนะฮะในทางด้านของเอซีมิลานในการเจอกันมากับในทางด้านของเวโรนาครับเวโรนาเนี่ยครับพ่ายให้กับทางด้านของเอซีมิลานไปนัดล่าสุดเนี่ย1-0ครับแล้ววันที่17เดือน3ปี2024เวโรนาก็แพ้ให้กับในทางด้านของเอซีมิลานไป3-1ด้วยเช่นกันครับผลงาน5นัดหลังสุดในทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเช่นเอซีมิลานเนี่ยต้องบอกว่า5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไป2และก็แพ้ไป2เสมอไป1ส่วนในทางด้านของเวโรนาต้องบอกว่าหลุดแพ้ไปถึง3เกมชนะไปเกมเดียวคือเกมที่ชนะในทางด้านของมอนซ่าครับนะฮะนอกนั้นนะครับต้องบอกได้เลยว่าแพ้ไป3เกมกับเสมอไป1ครับ ผลงานวันนี้ต้องบอกได้เลยครับว่าน่าจะจังหนับน่าจะเต็มกระบุงแล้วละนะฮะเราก็ต้องบอกว่าเอซีมิลานเนี่ยจะอยู่ในรูปเกม 4-2-3-1 เนี่ยครับส่วนในทางด้านของทีมเยือนอย่างเช่นเวโรนาวันนี้จะอยู่ในรูปเกม 3-4-1-2 ครับเจ้าถิ่นเอซีมิลานเนี่ยพวกเขามีผลงานในช่วงนี้เนี่ยนะฮะที่ต้องบอกว่าจะฝืดๆสักหน่อยนะฮะจะฝืดๆสักหน่อยแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับเอซีมิลานจะสามารถปิดในทางด้านของเวโรนาได้ด้วยการเชือดเฉือนไปเพราะฉะนั้นผมมองว่าเอซีมิลานวันนี้มีชัยครับหรือไม่ใครจะไปมองในทางด้านของยอดตาลยอดหมากเพดานบนเต็มเวลาก็จัดไปแล้วกันแต่ผมมองว่าเอซีมิลานเข้าฝักครับและเราไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสสำหรับเวลาตี 3ดึกหน่อยอร่อยแน่ตี 3:05 นาทีสำหรับในด้านของอันดับ10ตูรูสต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของหัวตารางอย่างเช่นปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าเปแอสเชนั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับคู่นี้ผลงานในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปวันที่13เดือน5ปี2024เปแอสเชเนี่ยพ่ายให้กับในทางด้านของตูรูสไป3-1แต่นัดล่าสุดเนี่ยนะฮะวันที่23เดือน11ปี2024เปแอสเชซัดในทางด้านของตูรูสมา3-0เช่นกันครับเพราะฉะนั้นครับผลงานครับนะฮะ5นัดหลังสุดที่ผ่านมาสำหรับในทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเช่นตูรูสนะครับต้องบอกว่าเสมอเนี่ยไป3เกมแล้วก็แพ้ไป2ส่วนในทางด้านของเปเชต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาถึง5เกมติดแล้วครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยครับวันนี้ครับอย่างไรก็ตามมองไปที่เปเชว่าจะสามารถซัดในทางด้านของตูรูสได้ครับนี่คือซุปเปอร์บอล2คู่วันนี้ใครเข้าไปอยู่ในโกดังกับผม รับนาฬิกาไปเลยครับใส่ข้อมือแบบเท่ๆครับแล้วก็เสื้อกีฬาครับสวยๆครับนะฮะเราจัดให้ถึงบ้านเพราะฉะนั้นครับ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code เข้ามายินดีต้อนรับครับสำหรับวันนี้เฮงๆปังๆลาไปก่อนสวัสดีครับ